ครับสวัสดีครับผมพ่อพี่น้องมื้อนี้บ่าวนุพามาเยี่ยมเยียนครับผมโรงงานเฟอร์นิเจอร์ การทำเฟอร์นิเจอร์ครับผมไปเบิ่งพนักงานเพิ่นเฮ็ดงานจังได ไปบ่าวนุสิพาไปเบิ่งครับผม นี่แหละครับผมหน้าตาพี่น้องเฮา หน้าตาของ บ่าวเต้นครับผม
คนหลายเรื่องงานครับ
นี่แหละครับงาน
คนหลายงานครับผมนี่แหละครับผม
ดูคนก็ดูงาน
นี่แหละครับหน้าตาพนักงานเอา งานประกอบเฟอร์นิเจอร์ครับผมอะไร
가져가라고?
ซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือก็เสร็จว่าน่าชัวร์เด้อ นี่ครับผม
지금
เพิ่นกำลังสอนงาน
해야 돼, 문짝.
นี่นะครับเฒ่าแก่หัวหน้างานกำลังสอนงานครับผม เอาสิเฮ็ดกันจังไดแหน่
저거 확인하고. 성이 어디 갔어? 그래 오늘 뭐 어디서 온겨? 장사?
อันนี้
장사?
อันนี้태국 음식이에요.
태국 음식?
네.
그럼 씨 갖고 와야지. 오늘 태국 오는 날이야?
เดี๋ยวนี้เป็นหัวหน้างานเว้ยก็เป็นเปลี่ยนกินเหล้าแล้ว
น่ะ <laughs> ช่วงนี้เป็นหัวหน้างานติอีกสักหน่อยไปเป็น คนกินเหล้านำกันนะพี่น้อง <laughs> กำลังสอนงานกัน <coughs> กำลัง ก่อนเลิกงาน กำลังอบรมกันอยู่พี่น้อง มันอบรมกัน <laughs> นี่แหละครับผม อบรมหน้างาน
이게 뭐야?
<laughs>
됐고 내일은 딱 오면은
นี่
딱 하고 이거
กำลัง นี่แหละพี่น้อง
그래가지고
ก่อนเลิกงานก่อนทำงานต้องอบรมหน้างานครับพี่น้อง
아까 와가지고 막 구경당 사람들이 LH 담당자야. 와가지고 저거 이게 뭐 허락 나이가 생겼고 이렇게 뭐 보조 못 되거나 거기 뭐 서랍 요거 이렇게 끼는 것도
อืม
봉투에다가
เพิ่นกำลัง
안 됐던 거
ว่ามื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดแบบใด ผู้ใดมาบ่ทันเฮ็ดแบบใดกำลังจ่ายงานกันอยู่
기역자 될 때 기역자 들어간 부분 있잖아.
อืม
거의 20m 이렇게 됐잖아. 이렇게
อืม
우리 원조는 이렇게 나왔잖아. 거기 옆에 이걸로 하려고 했더니
อืม
이걸로 하려고 해가지고 했는데 다시 바꿔달라고 해서 못 바꾼 거야. 못 바꾼 거야.
อืม
본납은 이렇게 나와.
อืม
본납이 이렇게 나가면
อืม
치수가 또 바뀌어요. 치수도 바뀌고 원주 치수도 바뀌어요.
อืม อืม
이것도 바꿔놔야 돼. 미리 바꿔놔야 돼. 안 바꿔놓으면 나중에 잊어먹어.
อืม นี่แหละครับผม
이 폐통장 아까 불량 난 거?
อืม
저 불량 났잖아.
อืม
저거 다시 와야 돼.
นี่แหละครับผม แรงงาน Eps ครับผม E9 แรงงาน Eps E9 กำลังอบรมงานกัน สอนงานกัน
그대로 필요하면 그대로 보낼 거고
อืม
아니면
อืม นี่นะครับผม ช่วงนี้ครับผม นี่แหละครับผม เป็นโรงงานเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์ครับพี่น้อง เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์แบบประกอบสำเร็จ ก่อนสิไปร้านเฟอร์นิเจอร์ สิเป็นโรงงานประกอบ
거기에 부대 시설이 들어간단 말이야.
นี่แหละครับผม โรงงานก็ใหญ่พอสมควร
뭐 전기, 노인정, 전기
อืม
다 들어가 있는데 그래서 그거 하려면은 또 시간이 한 내가 보기엔 이틀 정도 이상 걸릴 거야.
อืม
그거 하면서 이거 나가고
อืม
곱빼기 나면
อืม
본격적으로 전남이 좋아.
อืม
가져가. 그리고
อืม
토요일 바로
อืม
사람이 많이
อืม
งานสองคน
거기에 우리 사장에
<laughs> 네. 두 명 있어요?
혹시 주변에
네.
그 노는 사람들 있어요?
지금 없어요, 사장님.
없다고?
네.
왜 없어?
내가 물어봐요. 전화해요.
전화해가지고
네.
노는 사람 있으면
네.
나한테 오라 그래. 사장님. 하성 사장이라고 얘기해줘.
아.
오라 그래.
ครับ
면접 보고
네.
바로 입사시킬 거니까.
네.
เถ้าแก่
네, 알았어요.
อีกสองคน
นี่แหละครับผม เถ้าแก่หัวหน้างานครับผม เพิ่นอยากได้คนงานอีกสองคนเนาะท่านว่า
한번 내가 가볼게.
ผู้ใดว่างงานก็มาอีกครับพี่น้อง อบรมหน้างานกันแล้ว งานหลาย อยากได้พนักงานเพิ่มเติม นี่แหละครับผม หน้าตา <laughs> อบรมกัน <laughs> ครับผม ไป หลังจากเลิกการเลิกงานพี่น้อง เก็บสิ่งของสิเลิกงานแล้วบัดทีนี้ ทำความสะอาด บึบบับบึบบับสิเลิกงานแล้ว บึมบัมบึมบัมมาละ มื้อนี้บ่าวนุก็ได้รับอนุญาตพี่น้องให้มาถ่ายยูทูบในโรงงาน นี่ละพี่น้องเบิ่งโรงงาน พนักงานแต่ละตำแหน่งตำแหน่ง ก็เลิก ได้เวลาเลิกงาน ไป บ่าวนุก็สิพาไปเบิ่งบ่องบ่าวนุขายของอีกพี่น้อง เสียงดังแน่จังหน่อย เมื่อกี้เพิ่นก็ได้อบรมกัน อบรมกันก่อนสิเลิกงาน ก็เว้าได้คุยเรื่องการเรื่องงานกัน เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ บ่าวนุก็บ่ได้ไปละลาบละล้วงเพิ่นดอก ก็อยู่ห่างๆ เฮาอยู่ห่างๆ แต่ว่าเพิ่นก็เอิ้นเข้าไปเมื่อกี้นี่ เอิ้นเข้าไปว่า อยากได้คนงานสองคนว่าซั่น อยากได้คนงานสองคนว่าซั่น คันมีว่าซั่นว่าก็หามาเพิ่ม ช่วงนี้งานกำลังหลาย เป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ครับพี่น้อง สถานที่พักอะ น่าจะพักอยู่ในโรงงาน อ่ะ จั่งซั้นละ มื้อนี้บ่าวนุก็พามาเบิ่งครับผม โรงงานแบบคล้ายๆ อุตสาหกรรมประกอบเฟอร์นิเจอร์ คล้ายๆ ว่าประกอบเป็นตู้ ก็จั่งส่งไปร้านแบบว่าร้านเฟอร์นิเจอร์เนาะ ต้องประกอบอยู่โรงงานซะก่อน อันนี้ก็คือโรงงานเป็นโรงงานแบบประกอบเฟอร์นิเจอร์ซะก่อน ค่อยส่งไปขาย จั่งซั้นละ ก็ค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่ครับผม เดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปไสแหน่ ค่อยติดตามกันครับผม สวัสดีครับ